วันนี้มีผ้าถุงมาแนะนำคุณเป็นผ้าถุงที่ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ เป็นผ้าถุงฝ้ายปนไหม ลายทอสวยมากนะ ต้องบอกว่าเป็นลายทอ เรามีมา2ลายก่อนที่จะรู้จักลายมาทำความรู้จักก่อน ตัวนี้นะคะ ลักษณะของผ้าถุงเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นฝ้ายปนไหมดังนั้น มันมีความปนไหมมันก็จะมีความเงาเงาวาววาวการทอก็คือเป็นงานทอโรงงานนะคะแม่ค้าต้องบอกว่าเป็นงานทอโรงงาน ซึ่งข้อดีก็คือมันควบคุมคุณภาพได้ และข้อดีที่สำคัญคือราคามันจะถูกราคาประหยัดลงนะคะ นี่คุณลายนะคะ คุณจะเห็นความเงาของลายเนี่ยมันจะมีความวิบวิบวับวับอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะนี่เราให้ดูลายเลย อันนี้นะคะมันจะมี2ลาย ตัวนี้ในหุ่นเนี่ยจะเรียกว่าลายแพรวา ซึ่งแม่ค้าจะใช้คำว่าลายหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ลายหนึ่งจะมีความเป็นลายแพรวาเนี่ยมันจะมีความเงาสะท้อนไฟสะท้อนกล้องสะท้อนแสงเล่นไฟ ลายที่2ลายที่แม่ค้าใส่หรือว่าในมือเนี่ยตัวนี้เป็นลายขอคุณ ตัวนี้ก็สวยนะลายเนี่ยก็สวยมันจะมีความเงาเงาเล็กน้อย คือไม่เยอะไม่มากเกินไปกำลังดีเลยลายแบบนี้นะคะ เรามี2ลายมาให้คุณเลือก อันนี้เราเรียกว่าลายที่2ละกันลายขอนะคะ ลักษณะของผ้าก็จะมีความแบบไม่ได้หนามาก แต่ก็ไม่ได้นิ่มพริ้วทิ้งตัวขนาดนั้นนะคะ เป็นลักษณะแบบผ้าทรงอยู่ตัวค่ะเนี่ยเป็นผ้าแบบนี้แต่ก็ไม่ได้หนานะคะคุณนี่แล้วการตัดเย็บของเราเป็นป้ายเปิดด้านในเราซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยสวยพร้อมใส่เลยคุณ แต่ว่าเป็นเอว free size นะคะ คุณสามารถที่จะเอาไปขยับปรับตะขอได้เลย เช่น คุณเอวเล็ก คุณก็ไปเย็บตะขอที่แม่ค้าแถมให้อะเป็นเอวเล็กได้เลย หรือว่าคุณจะเอวใหญ่ คุณก็ใส่ได้เลยใหญ่คือรองรับได้ถึง 38 40 42ไหมคะก็ว่าน่าจะได้เนาะเนี่ยคือมันจุได้เยอะมากๆเลย แล้วมันสวยเนาะคุณ มันไม่ใช่ดำแบบดำธรรมดา แต่มันเป็นดำแบบมีความเงาเงาเล็กๆอะไม่เยอะนะคะ ความยาวของรุ่นนี้คืออยู่ที่ 35 ครึ่ง 35 ครึ่งคือกำลังดีเลย เห็นความเงาเงาวาวๆใช่ไหมคะอ่ะแล้วมาเรื่องราคาคุณ ราคาที่บอกว่าประหยัดคือประหยัดมันเกินราคาจริง ราคา 550 ถ้าซื้อ 2 ตัวราคา 1,000 บาทคุณ ถ้าเก็บปลายทางบวก 40 ราคาดีมาก เรามี 2 ลายให้เลือกเดี๋ยวยังไงคุณลองดูภาพนิ่งภาพสไลด์ซึ่ง 2 ลายแหละ ดูนะคะว่าชอบแบบไหนแล้วก็ทักมาได้หรือว่าชอบทั้ง 2 ลายซื้อเก็บไว้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วอยากจะขอแนะนำเสื้อตัวนี้คุณ ถ้าใครเห็นไหมคะใส่แล้วว่าเออชอบ ก็ตัวนี้เป็นของอินกะออยนะคะ ชุดอย49 เป็นผ้าลินิน แต่งด้วยลูกไม้แบบนี้นะคะ สีดำมีมาแล้วผลิตมาเพิ่ม ลักษณะสีดำจะเป็นแบบในรูปก็คือตรงบริเวณผ้าลูกไม้เนี่ยก็อาจจะมีการแบบ อาจจะไม่เหมือนลายนี้นะคะ เป็นลายแบบในรูป หรือว่าถ้าใครอยากได้ลายนี้ก็ลองถามไหมคะ ดูมันจะเหลือเป็นบางเบอร์นะคะ เบอร์ของเขามี 38-46 เป็นซิปด้านหลังนะคะ ก็ใส่สวยคุณดูแบบใส่กับผ้าถุงแล้วมันโอเคดูดีมากๆ เสื้อก็ 840 เก็บไปทาง 890 ถ้าชอบผ้าถุงหรือว่าเสื้อก็สอบถามแม่ค้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยคุณ บอกเลยว่าควรมีติดตู้ไว้นะคะผ้าถุงดำเนี่ยเราใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆ